สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผมเคนลี่ สุรศักดิ์ วันนี้ผมมีคลิปบรรยากาศพิธีการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาทวิวุฒิไทยจีนที่ประเทศจีนมาฝากท่านผู้ชมทุกคนครับผม
一壶浊酒尽云外，今宵别梦
ครับ วันนี้ก็จะไปพิธีรับใบประกาศจบการศึกษานะครับ ที่ฉางโจวจีซีเจียวเย่จีซูเฉียวเยียนนะฮะ วันนี้ต้องหล่อเป็นพิเศษนะฮะ
ในลำดับต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนของการให้ตัวแทนนักศึกษานะครับขึ้นมากล่าวความรู้สึกต่ออาจารย์ผู้สอนผู้ดูแลและก็เพื่อนๆที่ร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกันนะครับ
的帮助我们解决问题，我们就不能取得了这些成绩。ขอบคุณทุกคำแนะนำและความช่วยเหลือจากอาจารย์ทุกท่าน ถ้าหากไม่มีอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือพวกเราตัดสินใจและคอย专业的老师的教学和给我们传授知识，让我们可以提高自己的专业知识。ขอบ的经验是我们最难忘的回忆。ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ และคอยอยู่เคียงข้างกัน คอยช่วยพยุงกันข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้
芳草地连天，晚风拂柳笛声长，夕阳山晚上。天之涯，地之角，知交半零头。一壶浊酒尽云外，今宵别梦
วิดีโอ
คักบ่ครับ จบแล้ว
จบสักที ข้างหลัง
เอ๊ะกูนะครับยกมืออยู่นี่ครับ
ใส่ละใส่ละ หวังเรามีนเลย
สำหรับขั้นตอนที่จบลงไปเมื่อกี้นะครับ เป็นขั้นตอนของการร้องเพลงจีนของเด็กไทยนะครับ ร้องโดยผมเองนะครับ เป็นเพลงที่มีชื่อว่าซ่งเปียนะครับ ซ่งเปียนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าการอำลานะครับผมเป็นเพลงแรกของผมนะครับ ที่ได้รับโอกาสจากอาจารย์คนจีนนะครับ ให้ผมไปขึ้นโชว์ที่ซางโจวชินซีนะครับจือเย่จี้ชูเสียเวียนนะครับ ก็คือที่นี่นะครับ และอาจารย์นะครับก็ยังให้โอกาสผมขึ้นไปร้องโชว์ที่ต้าเฉวยนะครับ ต้าเฉวยก็คือระดับมหาวิทยาลัยของฉางโจวนะครับ เป็นพิธีการสำเร็จการศึกษาของระดับปริญญาตรีนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปขึ้นร้องโชว์มานะครับ ก็เป็นความภูมิใจของผมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ที่รักในเสียงเพลง รักในเสียงดนตรีนะครับ รักในการร้องเพลงนะครับ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ จะได้มาจับไมค์ทำสิ่งที่เรารักนะครับ ในต่างแดนนะครับ และได้ขึ้นเวทีใหญ่ระดับต่างประเทศนะครับ ผมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมทำผมรัก และผมทำมันมาจะมีคนสนใจและให้คุณค่ามันมากขนาดนี้ ทั้งๆที่ผมไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าผมจะได้มาต่างประเทศ และได้มาร้องเพลงนะครับ สิ่งที่ผมชอบต่างประเทศด้วย และผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักนะครับ ก็เป็นความภูมิใจอีกส่วนหนึ่งของผมนะครับ และสิ่งที่ผมภูมิใจไม่แพ้กันเลยก็คือการที่ผมได้สำเร็จการศึกษาจากที่นี่นะครับ จากซางโจวซินซีจือเย่จี้ซูเสียเวียนนะครับ ก็คือจบจากประเทศจีนนะครับ การที่เราจะสำเร็จการศึกษาจากที่นี่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผม เพราะทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับความรู้ด้านภาษาจีน HSK ระดับ 4 เท่านั้นครับ ถึงจะมีสิทธิ์สำเร็จการศึกษาจากที่นี่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าเรียนทุกคาบนะครับทำข้อสอบได้ทุกรายวิชาทำคะแนนได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีคะแนนวัดระดับความรู้ด้านภาษาจีนนะครับ HSK ระดับ 4 นะครับ ที่ทำมาทุกอย่างถือว่าโมฆะครับผม ถ้าใครไม่มีผลสอบของ HSK ระดับ 4 นะครับ หรือว่าสอบไม่ได้นะครับ คะแนนไม่ถึงนะครับ ก็จะไม่มีสิทธิ์สำเร็จการศึกษาจากที่นี่นะครับ ก็จะได้กลับตัวเปล่านะครับผมที่ทำมาทั้งหมดตลอดปีถือว่าศูนย์เปล่าเลยนะครับผมและการสอบแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการสอบนะครับ ในการสอบแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 4,082.5 สตางค์นะครับ หรือคิดเป็นเงินจีนนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ 816.5 หยวนนะครับ ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากเสียตังค์หลายรอบนะครับ ก็พยายามสอบครั้งเดียวนะครับ ให้มันผ่านนะครับ ทำไงล่ะครับ ถึงจะผ่านก็ต้องติวครับ ก็ต้องหาความรู้นะครับผมจำคำศัพท์อ่านศัพท์ทุกวันนะครับ ช่วงแรกนะครับที่ผมเริ่มทำข้อสอบนะครับ ผมไม่ได้สักตัวเลยครับ ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกเลยนะครับผมจำตัวจีนไม่ได้นะครับ แต่ ผมอ่านพินอินออกนะครับ เพราะการฝึกอ่านพินอินของผม ผมฝึกมาตั้งแต่ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ก่อนมานะครับ ผมฝึกจาก YouTube บ้างนะครับ Facebook บ้างนะครับ ใน Google บ้างนะครับ ในตอนที่ผมทำข้อสอบในช่วงแรกนะครับ ผมท้อมากนะครับ ผมทำไม่ได้นะครับ ผมทำยังไงผมก็ทำไม่ได้นะครับ คะแนนมันเต็มอยู่ที่ 300 คะแนน ผมได้แค่ไม่ถึง 20 คะแนนนะครับ บางที 8-9 คะแนนนะครับ 12 คะแนนบ้างแหละนะครับ เพราะเขาเอาอยู่ที่ 180 คะแนนขึ้นไปครับ ถึงจะผ่าน และที่สำคัญเลยครับ HSK 4 นะครับ จะไม่มีพินอินให้อ่านนะครับ มีตัวจีนล้วนอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคำศัพท์จีนนะครับ ตัวจีนสำคัญมากครับ ต้องจำให้ได้ครับ และคำศัพท์ของ HSK ระดับ 4 นะครับ มี 1,200 คำ ต้องจำให้ได้ถึงจะทำข้อสอบได้ครับ ช่วงนั้นผมทำไม่ได้จนผมตัดพ้อกับตัวเองว่าผมจะไม่เอาแล้ววุฒิการศึกษา จนมีอาจารย์ท่านนี้นะครับ ที่เข้ามาปลุกไฟในตัวผมอีกครั้ง แกบอกว่าถ้าเรากลับไปประเทศไทยแล้ว ไม่ได้วุฒิการศึกษากลับไปด้วย เราจะไม่ภูมิใจกับตัวเองที่มาที่นี่ และมันจะเป็นการเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆ แต่ถ้าเราได้วุฒิการศึกษากลับบ้านไปด้วย เราก็จะมีความภาคภูมิใจในตนเองมาก และพ่อแม่ครอบครัวก็จะภูมิใจในตัวเรา และเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่าการมาครั้งนี้มันมีคุณค่ามาก เท่านั้นแหละครับ ผมเริ่มอ่านหนังสือ อ่านคำศัพท์จีนมาตั้งแต่วันนั้น ในช่วงนั้นผมจริงจังกับการจำคำศัพท์ของผมมาก ผมเขียนไว้เป็นโปสการ์ดแปะไว้ที่ผนังบนที่นอนของผม แปะไว้บนเพดาน แล้วก็เปิดฟังคำศัพท์จาก YouTube จนวันหนึ่งผมก็ได้จำคำศัพท์ได้ประมาณหนึ่งแล้ว ผมก็ได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์ที่บริษัท BYD เมืองฉางโจว มณฑลเจียงซู ประเทศจีน เป็นระยะเวลา 2 เดือนด้วยกัน ในระยะเวลา 2 เดือนนั้นผมแทบจะไม่ได้อ่านคำศัพท์เลย แต่มีข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือได้ไปเจอสถานการณ์จริงๆเลย ได้รู้ว่าไวยากรณ์ตัวนั้นตัวนี้เขาใส่ไว้ยังไง เขาพูดยังไง เพราะมีเพื่อนร่วมงานเป็นคนจีน บางคำที่เราไม่เข้าใจ เราก็ถามเขาว่าคำนี้มันแปลว่ายังไง หรือว่าอ่านว่ายังไง หรือความหมายแบบไหน เพราะแค่เรานั่งอ่านคำศัพท์เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ 100% เราก็ต้องมาเจอสถานการณ์จริงๆบ้าง แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงเกิดขึ้นให้เราเข้าใจได้ง่าย และจดจำได้ง่ายขึ้น เพราะเลิกงานมาก็ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่ เพราะมันเหนื่อย เราต้องตื่นตี 5ทุกวัน เข้างานตอน 8 โมงเช้า พักเที่ยง แล้วก็จากบ่ายโมงไปถึง 2 ทุ่มเลยทุกวัน บางวันก็ 3 ทุ่ม แล้วห้องนอนเราก็นอนด้วยกัน 6 คน เพราะฉะนั้นการอาบน้ำอะไรมันก็ต้องรอกันอีกดึกนะครับ มันก็ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่นะครับ ยอมรับตรงๆเลย แต่หลังจากที่ผมได้กลับมาจากการฝึกประสบการณ์ที่ BYD ผมก็ได้เริ่มทำข้อสอบ รวมๆระยะเวลาที่ผมติวนะครับ ตั้งแต่ผมอ่านคำศัพท์มาจนถึงผมทำข้อสอบจนไปถึงวันที่ผมสอบจริงๆ ก็รวมๆประมาณ 3 เดือนนะครับ คือกังวลมากนะครับ เพราะกลัวว่าจะไม่ผ่านนะครับผมจึงได้พึ่งธรรมะบ้างนะครับทำใจสงบนะครับ นั่งสมาธินะครับ ก่อนจะไปสอบก็ไปสอบมานะครับ หลังจากสอบเสร็จนะครับ ผลจะออกประมาณ 1 เดือนนะครับ ผลก็จะออกมาว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ในใจผมบอกไว้แล้วนะครับ ว่าปล่อยวางครับ ก็คือสอบครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็ตามนั้นนะครับผมบอกเลยว่าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่เสียตังค์2รอบนะสุดท้ายผ่านไป 1 เดือน ผลก็ออกมาจริงๆว่า สอบผ่านครับผมวันนั้นผมโคตรดีใจมากเลย ผมกระโดดกอดกับเพื่อนนะครับ แทบน้ำตาจะไหลนะครับเพราะเราพยายามกันมากนะครับ และความพยายามนั้นนะครับ ก็ให้เราสมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ